ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind สถานที่สำหรับคนรักรถและคนรักกระบะที่แท้จริง ได้มารวมตัวกันเพื่อสำรวจยานยนต์ใหม่ล่าสุด ที่กำลังสร้างอนาคตของวงการยานยนต์ หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในกระบะทรงพลังวิศวกรรมขั้นสูง และรถที่กำหนดความแข็งแกร่งกับสไตล์ใหม่ๆ คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกระบะที่สร้างชื่อเสียงมายาวนานหลายทศวรรษและยังคงพัฒนาไปสู่ความล้ำสมัยสวยงาม และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่สานต่อประวัติศาสตร์ของกระบะระดับตำนาน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Toyota Hilux ได้รับการยอมรับในหลายทวีปว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทานความแข็งแรง และความเชื่อถือได้ไม่ว่าจะอยู่ในมือของเกษตรกร ช่างก่อสร้างนักเดินทางหรือครอบครัวที่รักความสมบุกสมบัน Hilux ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ายืนหยัดเหนือกาลเวลาและตอนนี้กับ Hilux Travo 2026 Toyota ได้ยกระดับด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและการผสมผสานระหว่างความหรูหรากับพลังดิบที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจกว่าที่เคยนี่ ไม่ใช่แค่กระบะอีกคัน แต่มันคือถ้อยแถลงว่าอนาคตของรถกระบะควรจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันก็ยังซื่อสอ ตัดต่อมรดกที่ทำให้ Hilux กลายเป็นตำนานระดับโลก เริ่มจากการออกแบบเมื่อคุณมอง Hilux Travo 2026 ครั้งแรก จะเห็นได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การปรับโฉมเล็กๆ แต่มันคือการตีความใหม่ อย่างกล้าหาญว่ากระบะยุคใหม่ ควรเป็นแบบไหนด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ สะดุดตาตกแต่ง ด้วยโครเมียม หรือสีดำเงาขึ้นอยู่กับรุ่นไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัวให้ลุคที่ล้ำสมัย และดุดันกันชนหน้า ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อช่วยให้อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น และทำให้ตัวรถดูทรงพลังยิ่งขึ้น พร้อมไฟ DRL ทรงตัวสีที่ทันสมัยและโดดเด่น มองจากด้านข้าง Hilux Travo 2026 ผสมผสานความบึกบึน กับความหรูหราได้อย่างลงตัวซุ้มล้อขนาดใหญ่ รับกับล้ออัลลอย 18 ถึง 20 นิ้วตามรุ่นเส้นสายคมชัดทำให้รถดูมีมิติขณะที่ความสูงใต้ท้องรถยังคงตอบโจทย์เส้นทางทุรกันดารโตโยต้าปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ด้วยการออกแบบกระจกมองข้าง และแผงตัวถังใหม่ ช่วยลดแรงต้านลมและประหยัดเชื้อเพลิงส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ แนวนอนที่ทำให้ตัวรถดูกว้างขึ้น ฝากระบะถูกออกแบบ ให้แข็งแรงและสวยงาม พร้อมโลโก้โตโยต้าที่โดดเด่น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Hilux Travo 2026 คุณจะเห็นได้ว่าการพัฒนานี้ไม่ได้หยุดแค่ภายนอกภายในหรูหรา และครบครันในระดับที่ใกล้เคียง SUV พรีเมียมวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเบาะหนังตัดเย็บประณีต และบรรยากาศเงียบสงบ ด้วยฉนวนกันเสียง และเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนแผงคอนโซลติดตั้งจอสัมผัส ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะล่าสุดของ Toyota เช่น คำสั่งเสียง การตรวจสอบรถผ่านแอป Toyota และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA หน้าปัดดิจิทัลปรับแต่งได้ตามต้องการแสดงข้อมูลสมรรถนะเส้นทาง และโหมดการขับขี่แบบออฟโรดเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้นั่งสบายขึ้น พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อนในรุ่นท็อปผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขามากขึ้นเดินทางไกลได้สบายกว่าเดิมมีพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และระบบเสียง JBL ระดับพรีเมียมในรุ่นสูงสุด ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo 2026 จัดเต็มตามแบบฉบับฮีโร่ของวงการกระบะ โดยไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2 8 ลิตรเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ประหยัดเชื้อเพลิง ลดมลพิษแต่ให้แรงบิดมากขึ้น เครื่องยนต์นี้รีดกำลังได้ประมาณ 220 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรเพียงพอสำหรับงานลากจูง